คุณหมอคะ แต่มันมีแล้วมันสกปรก มันอับชื้น เวลาประจำเดือนมามันรู้สึกสกปรกทำไมร่างกายเราต้องสร้างให้มีเขาอยู่ในร่างกายเรา
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันมีแบบขนแลบๆออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหม กำจัดขนด้วยแล้วก็จะเรื่องของขาวใสด้วยหาไม่ได้นะคะที่อื่นที่มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ทุกวันนี้นะคะมีความเข้าใจกันเยอะมากๆเลยนะคะว่าเราต้องเอาขนน้องสาวออก เอาขนบริเวณอวัยวะเพศออกนะคะ เพราะมันสกปรกมันไม่สะอาดนะคะ จึงพยายามมีการหาเทคโนโลยีนะคะนำมากำจัดขนบริเวณน้องสาวนะคะ จริงๆแล้วการทำแบบนี้มันถูกหรือไม่ถูกนะคะ กุ้งจะมาเล่าทั้งหมดให้ฟังที่นี่นะคะ ขนน้องสาวศัพท์ทางการแพทย์ว่า pubic hair ทำไมร่างกายเราต้องสร้างให้มีเขาอยู่ในร่างกายเรานะคะ ประโยชน์ข้อแรกจะช่วยในการลดการเสียดสีบริเวณผิวอวัยวะเพศเรานะคะ จากการใส่กางเกงที่รัด หรือการมี sexual intercourse ขนจะปกคลุมบริเวณ genitalia หรืออวัยวะเพศนะคะทำให้เกิดความอบอุ่น keep warm นะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ การปกคลุมไม่ให้สิ่งสกปรกหรือแบคทีเรียจากภายนอกเข้าสู่ภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย เชื้อรา ยีสต์ การติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ผิวอักเสบ ฝีบริเวณอวัยวะเพศ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ การติดเชื้อในช่องคลอดนะคะ ทางผู้หญิงผู้ชายก็จะมีเจ้า pubic hair นี้ไว้ช่วยป้องกันสิ่งสกปรกเช่นเดียวกันค่ะ คุณหมอคะ มันอับชื้นเวลาประจำเดือนมามันรู้สึกสกปรกแล้วหนูจะทำยังไงได้บ้างคะ การที่มันดูเกรียนดูเรียบดูเนียนก็ทำให้มันดูสวยขึ้นนะคะ แต่เมื่อเราเดินทางกันมาคนละครึ่งนะคะ เอาความสวยงามของ aesthetic มารวมกับฟังก์ชันที่ควรจะเป็นนะคะ ในเมื่อเขามีประโยชน์ กุ้งจะเก็บเขาไว้บางส่วนนะคะ เราจะไม่เอาออกทั้งหมดนะคะ แต่เราจะตกแต่งน้องให้มีน้อยที่สุดแต่ยังปกคลุมและยังมีฟังก์ชันที่ช่วยเราในการปกป้องเชื้อโรคต่างๆ เตรียมดังต่อไปนี้นะคะ trimming หรือตัดบริเวณที่ต้องการเอาออกก่อน 1-2 วัน save บริเวณที่ต้องการโกนเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บระคายเคือง จากนั้นก็จะทำเลเซอร์นะคะ โดยที่ KornvikkaClinic เราจะใช้เครื่อง Fotona Frac3 avalanche Technique นะคะ คือการกำจัดขนเทคนิคใหม่ที่สามารถทำได้ทุกขนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนเส้นเล็ก ขนเส้นกลาง หรือขนเส้นใหญ่มากๆนะคะ โดยเกิดผลข้างเคียงที่จะ burn แดงคันลอกได้น้อยมากๆนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่าโหมด smooth mode หรือ Frac3 นะคะเจ้าโหมดนี้เนี่ยจะช่วยในการทำให้บริเวณที่เราทำกำจัดขนนะคะ มีผิวที่ใสขึ้นสว่างขึ้นอมชมพูมากขึ้น ฉะนั้นทำ1เครื่องได้ถึง 2 โหมดเลยทีเดียวค่ะ KornvikkaClinic เราจะให้แพทย์เป็นผู้ทำตั้งพลังงานปรับพลังงานตามขนที่เหมาะสม ไม่ต้องกลัวว่าจะทำแล้วไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนค่ะ
น้ำเลือกทำที่นี่นะคะเพราะว่าที่เนี่ยหนึ่งก็คือมีเครื่องมือที่แบบว่าดีมากๆแล้วก็ทำโดยคุณหมอกุ้งทำให้เลยอยากใส่แบบชุดว่ายน้ำสวยๆเนาะซึ่งถ้าบางทีแบบว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันมีแบบขนแลบๆออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหม แล้วก็เจ้าเครื่องนี้นะคะ มันจะสามารถทำได้2โหมดเลย ซึ่งหาไม่ได้นะคะ ที่อื่นที่มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็คือทั้งเรื่องกำจัดขนด้วย แล้วก็จะเรื่องของขาวใสด้วยนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยจะเจ็บมากไหมนะอะไรเงี้ย แต่พอคุณหมอนะคะ ยิงเข้าไปนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวเครื่องเป่าลมเย็นด้วย อันนี้รู้สึกแบบคือชิลอะคืองงมากก็แบบมันไม่ได้รู้สึกเจ็บอย่างที่คิดนะคะ ปกติการทำนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ แต่วันนี้น้ำทำแบบที่2นะคะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นเรียกว่าบิกินี่นะคะ ก็คือเป็นขอบบิกินี่ แบบที่2นะคะ ก็คือแบบ Brazilian นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเข้ามาในนิดนึงเป็นแบบจุดกึ่งกลางของเรานะคะ แล้วก็แบบที่3ก็คือ whole Brazilian นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ ทั้งหมดเลย ก็คือข้างหน้าแล้วก็มีความแบบวางขาลงไปแบบถึงข้างหลังด้วยนะคะ อันนี้คือนาเลือกทำแบบที่2นะคะ แนะนำนะคะในการทำเนี่ยก็แนะนำสักเดือนละครั้งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันดีที่สุดเนาะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครที่อยากทำแล้วก็คิดนานตัดสินใจนานว่าจะทำดีไหมอะไรเงี้ย คือเข้ามาทำปรึกษาคุณหมอได้เลย คือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าใครสนใจก็รีบมาทำได้เลยนะคะ โอเค ยังไงวันนี้นะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย